บอกเลยครับ วันนี้มีอึ้งแน่นอน สวัสดีครับ ผมไตรสิทธิ์ครับ วันนี้นะ ใครที่ยังใช้เตาอบแบบเดิมอยู่ ผมบอกเลยครับ วันนี้มีอึ้งแน่นอน นี่คือเตาอบรุ่นใหม่ของเรานะครับ เป็นเตาอบ 10 ขนาด 10 ชั้น 10 ถาด ถาดที่ใช้เป็นขนาดมาตรฐานนะครับ 40 คูณ 60 เซน แต่เดิมเราก็ต้องมานั่งกลับด้านกับถาดเนาะ แล้วก็ต้องมาลุ้นว่า เอ๊ะ แก๊สเนี่ย ไฟความร้อนเนี่ย มันทั่วถึงกันจริงไหม แต่รุ่นนี้ครับ มีระบบหมุนทำให้ความร้อนเนี่ยทั่วถึงกันเลยครับ และยังไม่พอนะ ยังมีหน้าจอสตรีมมิ่งนะ เพื่อบอกองศานะครับ พัดลม วันที่ และสามารถบอกได้ตั้งได้ครับ ว่าเราจะอบอะไรสินค้าอะไรนะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่เราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยครับ นี้นะครับ มีระบบ safety เตือนภัยครบเลย นี่ใช้ไฟบ้านธรรมดานะ แล้วก็ใช้ระบบแก๊สด้วย เรียกได้ว่าขนไปไหนก็ใช้ได้เลยครับ เสียบปลั๊กไฟบ้าน เติมแก๊สธรรมดาใช้ได้เลย ในกรณีแก๊สไม่เข้า ตอนนี้เราเปิดไฟนะครับ แต่ตอนนี้แก๊สไม่เข้า ระบบก็จะไม่ทำงานครับ จะมีสัญญาณเตือนระบบไม่ทำงานนะครับ แถมมีระบบปุ่ม safety ปุ่มนี้ครับ กดเพียงปุ่มเดียว
การทำงานหยุดเลย
ทุกอย่างหยุดหมดเลยครับ เรียกได้ว่าสะดวกปลอดภัยสินค้าได้คุณภาพนะครับ นี่นะ เมื่อก่อนผมไม่รู้ใครขายกี่บาทนะ แต่เรามาขายเพื่อทุกคนซื้อได้เลยนะครับ ผมเอากำไรแค่นิดหน่อยเอง ราคาตัวนี้เริ่มต้นที่ 2 ใครอยากรู้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ติดต่อผมได้เลยครับ ไตรสิทธิ์ซื้อกับไตรสิทธิ์ไม่ผิดหวัง 0886416051 ครับ